ยอายุจริงของสาวเชอรี่เข็มอัปสรรู้แล้วมีอึ้งเพราะว่าหน้าเด็กเวอร์เลยค่ะ ก็เป็นดารามานานพอสมควรแล้วนะคะ ยืนอยู่สวยๆก็ยังอยู่ดีเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าเธอจะหายหน้าหายตาไปนานสักขนาดไหน แต่ก็ยังคงเป็นนางเอกขวัญใจอันดับหนึ่งของหนุ่มๆและสาวๆอยู่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเชอรี่เข็มอัปสรคนดีคนเดิม หากใครติดตาม IG ส่วนตัวของเธอนั้นจะพอทราบกันดีละค่ะ ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวต่างๆ ว่าเธอไปทำอะไร ที่ไหน หรือว่าอยู่กับใคร โดยเฉพาะเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง ที่เธอนั้นมักจะอัปเดตอยู่บ่อยครั้งค่ะ เป็นการแบ่งปันให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าความสวยนั้นก็แลกมาด้วยความมีวินัย และความพยายามกินแบบว่า ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ธัญพืชมีการ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และมีการควบคุมอาหารเป็นอย่างดีค่ะ ล่าสุด 28 สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเพิ่งฉลองวันเกิดครบ 40 ปีไปหยกๆค่ะ โดยมีครอบครัวและคนสนิทมาร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นปู่เป้ รามวดี พี่สาวและผู้จัดการที่เคารพอย่างยุวดี และทางด้านของดาไทยรัฐ ซึ่งเป็นการฉลองแบบมีส่วนตัวเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็จะมีเหล่าเพื่อนๆไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ตอนเช้ามีการทำบุญเลี้ยงพระ และร่วมรับประทานอาหารกับเหล่าคนสนิทกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ยังไงก็อวยพรขอให้เธอนั้นมีความสุขมากๆค่ะ